เอาครับผม ย้ายแปลงแล้วครับหลังจากเสร็จแปลงนั้น มาดูแปลงนี้ครับผมโอ้โหน่าจะมีช็อตเด็ดครับ เอา จะไปยังไงมายังไง รู้สึกว่าจะโล่มมากเลยครับนี่ ผมคิดว่าไม่น่าจะไถได้นะครับนี่ เอา ยังไง ออปติมัสพราม ไม่ได้เจอกันนาน เอาคูโบต้า M108S นี่นะครับคันนี้ได้แปลงหางแล้วนะครับนี่โครงหาง8นะครับ แปลงให้เหลือหาง6เนี่ย ดูพี่น้องดูจะรอดไหมเนี่ยวันนี้ โอ้โห น่าจะมีคอนเทนต์ละดูแล้ว คันนู้นเป็นคูโบต้า M8540 นะครับ เอาไปยังไงเสีย นี่ภูเขาจะชัดเลยนะเนี่ย <laughs> ตีนเขา อ่ะเดี๋ยวมาดูครับว่าเขาจะไถยังไงไปยังไง วันนี้มันแน่นอนครับเจอกับทีมงานใบบุญนี่ บอกเลย งานไม่เน้นคอนเทนต์อย่างเดียว นี่แหละออปติมัสพรามเรา โอ้วิ่งตัวเปล่าก็จะจมแล้วลูกพี่เอ้ย เอายังไงเอายังไง ดู เอา108ขึ้นมาได้ไหมนะ นี่ครับ อันนี้เป็นใบจักรนะ อันนี้หาง 5 CMT ใบจักร เอา108บืนมอขึ้นมาแล้ว โอ้เป็นแต่จมไม่ลีครับพี่น้องเมื่อนี้ เนี่ยครับถ้าไม่เลี้ยงหางยังไงก็จมครับวันนี้ เดี๋ยวรอดูพี่ใหญ่ครับ พี่ใหญ่น้ำหนักตัวเกือบๆร่วมๆ7 ตัน ออปติมัสพราม ดีหน่อยครับวันนี้มาหลายคัน ถ้ามาคันเดียวยังไงก็ไม่กล้าไถครับ โอ้ โอ้ เกือบ โอ้ไม่รู้จะถ่ายคันไหนเลยครับ ไล่ลุ้นแทบทุกเที่ยวดูแล้วเนี่ย ฮะ85 85 ต่อบ่ โอ้ดันเสร็จแล้ว ต่อครับ นี่ผมว่า108นี่น่าเล่นครับรถไถ เป็นรุ่นที่ผมชอบนะผมว่า108นี่ กำลังดีอยู่ ลุยลุยลุย <laughs> ไม่รู้จะถ่ายคันไหนเลยครับ ถ้าหน้างานแบบนี้นี่ มันไถด้วยกันไม่ได้ครับยังไงก็จม ขนาดผมเดินผมยังคิดว่ามันจะจมเลยเนี่ย โอ้ เฮ้ย ยังไงยังไง โอ้ บืนตายขึ้นมาแล้วทางคุณ นะครับ108รถค่ายนี้แปลงหางทุกคันนะครับCMT หาง5ครับคันนี้ ใบจักร รับรองว่าหญ้าลกๆนี่กดลงแน่นอนนะครับ เอาดูคูโบต้า108ได้จะบืนขึ้นมาได้ไหมนี่ ข้างล่างเป็นร่องน้ำครับ เขาใช้รถแมคโคร ขุดถม เดี๋ยวตามลงไปดูข้างล่างนะครับว่า พื้นที่มันเป็นยังไงเนาะ เสี่ยงต่อการจมหรือเปล่า แต่รู้สึกว่าโกแขก Channel จอบอยู่แถวนี้นี่ <laughs> จะเอาช็อตเด็ดหรือเปล่า เอามาได้ไหม มาได้อยู่แล้วครับคันนี้เพราะว่าเบากว่า อ้อย โอ้ ฟรีเป็นฟรี บืนเป็นบืน ไม่เป็นไรครับถ่ายของตัวเองก็ถอย เดี๋ยวลงไปข้างล่างนะเสียเอ้ยคันใหญ่เราอะ โอ้ CMT เข่าดีขนาดครับ เพราะว่า CMT นี่น่าจะหนักนะครับ เพราะว่าแกนผานนี่ แกนผานเดิมนะ น้ำหนักบอกเลยว่าหนักแน่นอน เอาครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เปิดหน้างานใหม่ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะมีช็อตเด็ดให้เห็นหรือเปล่านะครับวันนี้ อ่ะรอติดตามรับชมครับผม